สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 30 กรกฎาคม 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ เริ่มที่เอเชียก่อนนะฮะ ตลาดส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปมากกว่า 2% นะครับพอมาในตลาดยุโรปนะฮะ ตลาดยุโรปเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะครับ และสุดท้ายเนี่ยดัชนีรวมสต็อก 600 นะครับ ก็ปิดตัวที่ระดับปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยยังรอดูภาพของความชัดเจนของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจตัวใหม่ของทางสหรัฐ รวมถึงผลการประชุม FOMC นะครับ คือตลาดยุโรปเนี่ยมันปิดไปก่อนที่จะมีการ แถลงว่าผลการประชุม FOMC เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับดัชนี S&P 500 แล้วก็ NASDAQ 100 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า 1% นะครับหลังจากที่ ประธานเฟดนะครับได้ออกมาแถลงว่า FOMC เนี่ยมีมติในการคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนผล พอมีผลการประชุมออกมาเป็นแบบนี้นะฮะราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับส่วนค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยละกันนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีหลักทั้ง 3 ของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 และก็ NASDAQ 100 นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะ S&P 500 และ NASDAQ 100 นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เท่ากันเลยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 1.24% โดยทางประธานเฟดนะครับได้ออกมาแถลงถึงตัวผลของการประชุมนะฮะแล้วก็มุมมองของเศรษฐกิจสหรัฐที่ผ่านมาแล้วก็จากนี้ไปนะครับโดยทางประธานเฟดเนี่ย ได้แถลงว่าผลการประชุม FOMC เนี่ยมีมติคงดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนะครับที่ระดับ 0 ถึง 0.25% ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนะฮะแล้วก็มองว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจและการจ้างงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการฟื้นตัวที่นับว่าก็เป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันยังห่างไกลกับช่วง ที่ก่อนเกิดการแพร่ระบาดในช่วงต้นปีนะฮะ แล้วก็ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับเฟดเนี่ยได้คาดว่านะครับจะคงดอกเบี้ยในระดับต่ำเนี่ยไปอีกนานพอสมควรนะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเศรษฐกิจได้ผ่านวิกฤตไปแล้วนะฮะ ประโยคสุดท้ายเนี่ยแหละมันเลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับมันทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเฟดเนี่ยน่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำไปอีกพักใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์เนี่ยบวกไปประมาณ 160 จุดนะครับ S&P บวกไปประมาณ 40 จุด แล้วก็ NASDAQ 100เนี่ยบวกไปประมาณสัก 130 จุดนะฮะ S&P 500 กับ NASDAQ 100เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 1.24% ส่วนดาวโจนส์เนี่ยหาร 2 เลยนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 0.61% เท่านั้นนะครับ หุ้นในกลุ่มน้ำมันธนาคารและก็เทคโนโลยีนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี หุ้นเซมิคอนดักเตอร์อย่าง AMD นะฮะยังปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงต่อบวกขึ้นมาถึง 12.5% ส่วนหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่าง Apple Microsoft Amazon Facebook Alphabet นะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้กันมากกว่า 1% กันทั้งหมดนะครับ ส่วนพวกหุ้นธนาคารขนาดใหญ่อย่างพวก JP Morgan Bank of America ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเช่นกันนะฮะ ตลาดหุ้นสหรัฐที่ผ่านมาก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้เนี่ย มันชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าเฟดเนี่ยคงจะคงดอกเบี้ยระดับนี้ไปอีกพักใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจตัวใหม่นะฮะที่จะมาแทนตัวเก่า ตอนนี้ยังไม่จบนะฮะแต่คิดว่าน่าจะจบเร็วๆนี้แล้วแหละนะครับ เพราะนี่มันจะสิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตลาดหุ้นจีน ดัชนี CSI 300 ของจีนนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลยทีเดียวบวกขึ้นมา 110.75 จุด หรือบวกไป 2.42% ถ้าเราย้อนกลับไปนะฮะในสัปดาห์ที่แล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวลดลงแรงมากลบไปเกือบ 5% เลยทีเดียวนะฮะ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยความ ตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้น คือสหรัฐเริ่มก่อนนะฮะสั่งปิดสถานกงสุลในฮูสตันเท็กซัสนะครับ จีนก็ตอบโต้โดยการปิดสถานกงสุลสหรัฐในเมืองเฉิงตูเช่นกันนะครับพอเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ย หุ้นลงแรงเลย แต่พอเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับผ่านมา 3 วันละจันทร์อังคารพุธ ปรากฏว่าดัชนีหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ 3 วันติดเลย แต่ว่าไอ้3วันติดกันเนี่ยมันยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ไม่เท่ากับที่มันปรับลดลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่ภาพนี้เนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นว่านักลงทุนคลายความกังวลในเรื่องความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยไปพอสมควรแล้วนะฮะอย่างที่ผมเคยเรียนไว้เมื่อประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไอ้เรื่องความตึงเครียดพวกนี้ มันจะส่งผลให้ดัชนี ได้รับผลกระทบในระยะสั้นเช่นกันนะฮะแต่ว่าความตึงเครียดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบกับเรื่องการค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้ปรับลงแรงและลงยาวมากเหมือนที่เคยเกิดขึ้นแบบตอนช่วงปี 2018 หรือ 2019 นะครับ ก็หุ้น พวกผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีนะครับแล้วก็หุ้นผลิต เครื่องใช้ไฟฟ้าในจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ พวกหุ้น GoTech หรือว่า Luxshare Precision นะครับที่คาดว่างบคงออกมาดีมากนะครับหุ้นพวกนี้เขาผลิตไอ้หูฟัง AirPods ให้กับทาง Apple นะครับก็น่าจะโตได้ดีนะครับ มาที่ตลาดหุ้นฮ่องกงกันบ้างหุ้นตลาดหุ้นฮ่องกงนะฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เช่นกันแต่ว่าถึงแม้ว่าจะปรับตัว ขึ้นไม่เท่ากับตลาดหุ้นจีนก็ตามฮั่งเส็งเนี่ยบวกขึ้นมา 110.38 จุดหรือประมาณสัก 0.45% นะฮะ แต่ว่าดัชนีใหม่นะครับที่เปิดตัวไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฮั่งเส็ง Tech Index นะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันได้เป็นวันที่ 2 เลยบวกขึ้นมา 72.53 จุดหรือประมาณ 1.03% ถือว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีกว่าภาพรวมของตลาดหุ้นฮ่องกงได้พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าหุ้นที่ใหญ่อันดับ 1 และ 2 ของดัชนีอย่างอาลีบาบาและ Tencent นะครับมันปรับตัวลดลงทั้งคู่แต่ว่าลดลงเล็กน้อยนะครับ อาลีบาบาก็ลดแค่ 0.6 นะฮะแล้วก็ Tencent ก็ลดไป 0.4 แต่นอกนั้นเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับพวกหุ้นเซมิคอนดักเตอร์ก็บวกดีเช่นกันเซมิคอนดักเตอร์นี่บวกดีทั่วโลกเลยนะครับหุ้นSMIC นะครับบวกไปถึง 8.8% เลยทีเดียว เมื่อวานนะครับมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ GDP ไตรมาส 2 ของฮ่องกงนะครับออกมาปรากฏว่าหดตัวไปถึง 9% เลยทีเดียวนะฮะถือว่าหดตัวแรงทีเดียวนะครับแต่ก็เชื่อว่าไตรมาส 2 เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่เลวร้ายที่สุดของฮ่องกงและรวมถึงอีกหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ มาที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นบ้างนะฮะเมื่อวานนิเคอิเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ปรับตัวโทษนะครับปรับตัวลดลงลบไป260จุดนะฮะถือว่าลบค่อนข้างแรงลบไป 1.15% เนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ยมันมีปัจจัยภายในประเทศนะฮะที่ต่างจากประเทศอื่นๆคือญี่ปุ่นเนี่ยมันตามตลาดหุ้นสหรัฐค่อนข้างเยอะเมื่อวัน อังคารเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันปรับตัวลดลงกันแรงเหมือนกันญี่ปุ่นก็เลยลงตามแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นญี่ปุ่นเยอะๆนะครับคือเรื่องค่าเงิน เยนตอนนี้แข็งค่ามากนะฮะล่าสุดเนี่ยมาอยู่ที่ระดับ 105.10 เยนแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขายังอยู่แค่ระดับประมาณสัก106 ปลายๆ107อะไรอยู่เลยตอนนี้อยู่105ต้นๆละนะครับถือว่าแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะเวลาเงินเยนแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยก็มักจะได้รับผลกระทบในเชิงลบค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะฮะมันก็จะมีปัจจัยภายในประเทศเหมือนกันนะฮะทางจังหวัดโอซาก้านะครับผู้บริหารเนี่ยได้เรียกร้องให้ประชาชนนะครับหลีกเลี่ยงการดื่มกินเป็นกลุ่มตั้งแต่5คนขึ้นไปนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาด คือจากข้อมูลเนี่ยเขาพบว่าผู้ติดเชื้อในเดือนกรกฎาคมเนี่ยประมาณ 30% นะครับเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวกลางคืนนะฮะเขาก็เลยพยายามออกมาแบบเริ่มปรามๆแล้วว่าช่วงนี้ก็พยายามแบบอย่าดื่มกินอะไรแบบตั้งแต่5คนขึ้นไปแล้วกันแล้วพยายามแบบไปเที่ยวกลางคืนให้น้อยๆหน่อยนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด ถัดมานะครับตลาดหุ้นยุโรปนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆนะครับดัชนี Stoxx 600เนี่ยลบไป 0.23 จุดหรือลบไป 0.06% นะครับน้อยมากๆตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในยุโรปเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับมีตลาดหนึ่งที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีคือตลาดหุ้นฝรั่งเศส บวกขึ้นไปประมาณ 0.6% นะฮะเนื่องจากหุ้นในกลุ่มสินค้าหรูหรานะครับมีการฟื้นตัวที่ดีหลังจากที่มันปรับตัวลดลงไปค่อนข้างแรงในวันอังคารที่ผ่านมา อย่างหุ้น Kering นะฮะที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Gucci หรือว่า Balenciaga เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 4% นะครับ ภาพรวมก็เลย ช่วยให้ดัชนีเนี่ยไม่ปรับตัวลดลงแรงมากนะครับ เพราะว่าพวก หุ้นอย่าง Healthcare หรือว่าหุ้นสถาบันการเงินนะฮะมันปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน Deutsche Bank นี่ลบไป 2.5% นะครับ Banco Santander ของสเปนนี่ลบไป 4.7% นะครับ ส่วน AstraZeneca นะฮะ Healthcare ของอังกฤษก็ลบไป 1% นะครับ มาที่ราคาทองคำกันบ้าง ราคาทองคำนะครับ ผันผวนผันผวนผันผวนในช่วงแบบหัวค่ำนะฮะ แต่พอเฟดประกาศว่าคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิม 0 ถึง 0.25% และคาดว่า จะคงดอกเบี้ยไว้อีกนานพอสมควรนะฮะ ราคาทองคำก็ดีดขึ้นเลย ปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกัน 9 วันแล้วนะครับ <coughs> ราคาทองคำมาปิดที่ระดับ 1,970 เหรียญ นะฮะ ถือว่าแข็งแกร่งจริงๆ ส่วนค่าเงินดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าแรงนะฮะ US Dollar Index มาปิดที่ 93.24 จุดหรือลบไปประมาณ 0.44% มันมีมุมมองของราคาทองคำของสถาบันการเงินขนาดใหญ่ออกมานะครับ อันแรกนะฮะ Goldman Sachs ได้ปรับเป้าหมายราคาทองคำ 12 เดือนข้างหน้าขึ้นนะครับ จากเดิมระดับ 2,000 เหรียญขึ้นมาเป็น 2,300 เหรียญ ทางด้าน Citigroup นะครับ ก็ปรับขึ้นมาเช่นกัน โดยเขาให้เป้าหมายระยะสั้นนะครับไว้ที่ 2,100 เหรียญ แล้วก็เป้าหมายระยะ 6-12 เดือนเนี่ยอยู่ที่ระดับ 2,300 เหรียญ เช่นเดียวกับทาง Goldman Sachs นะครับ มาที่มุมมองค่าเงินจากดร.จิตติพลกันบ้างนะครับ ดร.โจ หลังจากที่เมื่อคืนนะฮะเฟดเนี่ยมีมติ คงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำมากนะฮะเลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าแรงเลยนะฮะลบไปถึง 0.45% แต่ว่ามามองในเรื่องของค่าเงินบาท ค่าเงินบาทเนี่ย ถือว่าแข็งค่าได้ค่อนข้างช้านะครับ ถึงแม้ว่า ดอลลาร์เนี่ยมันจะอ่อนค่ามาแรงมาก เนื่องจาก มันมีแรงซื้อดอลลาร์มาจากผู้นำเข้าประคองอยู่นะครับ และในระยะสั้นๆนะฮะนักลงทุนเนี่ยตอนนี้ก็จับตาเรื่อง GDP ของประเทศเยอรมนีนะฮะ ในไตรมาส 2 ที่เชื่อว่าน่าจะหดตัวสูงถึงระดับประมาณ 9.0% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้ เขาเรียกว่า ภาพเศรษฐกิจอ่ะมันอาจจะยังดูไม่ดีนักนะฮะมันอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยหันมาถือดอลลาร์เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ ก็ คือตอนนี้ดอลลาร์ถึงแม้จะอ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่องก็ตาม แต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาทำให้เกิดการดีดตัวของดอลลาร์ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ มาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายนะครับ ตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานเนี่ย ถือว่าผันผวนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วในช่วงบ่ายเนี่ยก็อยู่ในแดนลบซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ปิดตลาดไป SET Index ก็ปรับตัวลดลงนะครับ ลบไปประมาณ 2.57 จุดหรือ 0.19% หุ้นในกลุ่ม เซมิคอนดักเตอร์เรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์แล้วกัน ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามหุ้นเดลต้านะฮะที่ประกาศผลการดำเนินงานในวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ออกมาเติบโตดีมาก โตมากกว่า 100% เลยนะครับ หุ้นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันดีเลย Delta กับ KCE นะครับชน ceiling เลยนะครับส่วน SVI และก็ HANA ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า 12% อิเล็กทรอนิกส์เมื่อวานปรับตัวแรงจริงๆนะครับสำหรับปัจจัยความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจภายในประเทศนะฮะมีการประกาศตัวเลขภาคการผลิตหรือ Industrial Production ประจำเดือนมิถุนายนออกมาตัวเลขออกมาที่ติดลบ 17.66% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนถือว่าหดตัวน้อยกว่าที่คาดไว้นะฮะตลาดเนี่ยคาดไว้ว่าจะหดตัวถึง 21% เลยทีเดียว แล้วก็ดีขึ้นจากเดือนพฤษภาคมด้วยนะฮะเดือนพฤษภาคมเนี่ยหดตัวถึง 23.8% ก็ตอนนี้นักวิเคราะห์ก็มองว่า ภาคการผลิตนะครับได้ผ่านจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็น่าจะค่อยๆฟื้นตัวต้องมาดูกันว่าจะฟื้นตัวได้เร็วหรือช้าขนาดไหน อีกปัจจัยหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ที่จะมาแทน ดร.วีระไทยนะครับก็ทางด้านครม.ก็มีมติเห็นชอบนะครับให้ดร.เศรษฐพุทธเนี่ย เป็นผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับแทนที่ดร.วีระไทย ซึ่งจะหมดวาระในวันที่30กันยายนนี้นะครับ <coughs> ภาพรวมหลักๆก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่น่าสนใจบ้างปัจจัยแรกนะครับเฟดนะฮะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะครับ0 ถึง 0.25% และคาดว่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับนี้ไปอีกนานพอสมควร <coughs> เนื่องจาก ยังมองว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันยังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยดีอย่างที่คาดหวังไว้นะครับมันยังห่างไกลจากช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดพอสมควรนะครับซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ ประเด็นที่2นะครับตลาดหุ้นจีนก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี CSI 300เนี่ยบวกไปได้ถึง 2.4% เลยทีเดียวนะครับ การปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นจีนเนี่ยก็พอจะชี้เห็นได้ว่านักลงทุนเนี่ย คลายความกังวลในเรื่อง <coughs> ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยไปได้พอสมควรแล้วนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ เป็นของประเทศไทยนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดละนะครับว่าใครจะมาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่แทนดร.วีระไทยนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นดร.เศรษฐพุทธนะครับ ดร.วีระไทยนะฮะจะดำรงตำแหน่งถึงวันที่30กันยายน2020นี้นะครับ ภาพรวมของตลาดการเงินทั่วโลกนะครับในวันพุธที่ผ่านมาก็มีประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่รับฟังนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ